พาลูกหนีพ่อเที่ยว
นี่เป็นเสื้อผ้าเด็ก แบบเด็กเล็กๆ ไหนดูราคาดิ ผ้านิ่มดีนะ เนี่ย เขาปิดถึงสี่ทุ่มนะ อยู่ตรง มารถไฟฟ้าก็ได้ มาขนส่งสาธารณะก็ได้ อยู่ตรงข้ามเซ็นทรัลเวสเกต ตรงข้ามอีเกีย มีที่จอดรถให้ เข้ามาจอดรถข้างในได้เลย ซี่ เราเคยไปแล้วมิกิ from Japan แต่ว่าอยู่ตรงบางบอนตรงนู้น นี่ไง กางเกงขาสั้น ผ้านิ่มๆ สนใจไหม โอ้ผ้านิ่มเชียว อันนี้เป็นส่วนเสื้อผ้าเด็ก จะอยู่ข้างในเลย
หนูยังไม่บรรลุนิติภาวะ
<laughs>
เอ้ยเอ้ยเอ้ยช่อบชอบชอบอันเนี้ย
นี ผ้านิ่ม หนูไปเอาถุงมาดิ เขามีถุงให้ด้านหน้า อันนี้ด้านใน
ข้างบนได้นะ
มีข้างบนขึ้นไปได้ไหมอ่ะ
ไม่รู้
พี่ปายขึ้นไปแล้วเหรอ อันนี้เป็นส่วนเสื้อ เหมือนทุกคนจะหยิบหยิบหยิบใส่ถุงไว้ก่อน แล้วก็ลองเอาไปทาบดู ว่าชอบไม่ชอบ แล้วค่อยเรียกจ่ายตังค์ มีทั้งเสื้อผ้าผู้หญิงผู้ชายเสื้อผ้าเด็กนะ เดี๋ยวนี้เขามีเพลงของเขาเองนะ มิกิ from Japan นี่ เหมือนเขาจะเอารวมกันนะ กางเกงผ้ากางเกงยีนเนี่ย อุ๊ย กางเกงยีนสีเขียว โอเคไหม กางเกงก็อยู่กับกระโปรง เห็นเขาบอกว่าตัวละร้อยทุกชิ้น อันนี้ตัวเล็กไปนะ ก็เอาตัวใหญ่ดิ
มันมีแค่ไซส์นี้ที่มันใส่ได้
ไซส์เมื่อกี้ก็ได้
ไม่เอามันใหญ่เกิน แล้วทำไมเราต้องมาตอนดึกด้วยนะ
ก็เรานึกว่าคนจะน้อย แต่ปรากฏว่าไม่น้อย
เออถุงหนักอะ
หนักดิ ก็เสื้อเธอทั้งนั้นน่ะ
แล้วหนูยังไม่เอาก็ได้
โอ้โห พี่ หนูก็เอาถุงวางไว้แล้วหนูก็ไปเลือก นั่นเจอแล้วเจ้าตัวโต หนูก็เอาถุงวางไว้ แล้วหนูก็ไปเรียกก็ได้ค่ะ
หนูอยากเอา
ฮะ นี่ อ๋อ อันนี้คือเสื้อ <laughs> เจอแล้วเจ้าตัวโต ได้ไปกี่ชิ้นเนี่ย อุ๊ย เดี๋ยวก่อน ตกลงเขาขายตัวละร้อยใช่ปะ นี่ ต้องเจอกางเกงสำหรับคนท้อง แต่อันนี้ผ้านิ่มมาก เหมือนผ้าห่มเลยอะ นิ่มมากๆ ขอบอก ตอนนี้มิกิ from Japan เขามีเพลงของเขาแล้วนะ เขาไม่มีห้องรองใช่ปะ
ไม่
ให้เอาทาบได้เลยใช่ไหม
ได้ใส่ตรงนั้นเลย
แล้วก็ไปจ่ายตังค์ใช่ไหม เราไม่เอาใส่ถุงอ่ะ
ดูก่อน
ก็เอาใส่ถุงแล้วเดี๋ยวไปเลือกทีเดียว เออ อันนี้นิ่มดี กางเกงกับกระโปรงเขาจะอยู่ด้วยกันรวมๆกัน สีสันสดใสดี เฮ้ย เจ้าตัวเล็กเจออีกแล้ว แอบเป็นเหมือนเสื้อเลย
เมื่อกี้มีคนตกใจหนูไปแล้ว
<laughs> ก็จะประมาณนี้ นั่น อันนั้นก็เสื้อ
ช็อปสุดมันเติมของทุกวันไม่ต้องกลัวของหมด ขอความร่วมมือจากลูกค้า
เราไม่ได้มาวันแรกๆนะ
และเครื่องดื่มเข้ามาบริเวณโซนขายสินค้า
ของก็เลย
เชิญเลือกช็อปเต็มที่เลยค่ะ
ล่อยหลอไปบ้าง
สุภาพสตรี เดรส เสื้อผ้าผู้ชาย เสื้อโค้ช
ไปดูตรงอื่นกัน
ไหมพรม เสื้อกันหนาว
อันนี้ไงส่วนหน้าสุด นี่ไง อีเกีย เซ็นทรัล รถไฟฟ้า นี่ จอดรถได้รอบด้าน นี่นี่ <laughs> เมื่อกี้เราเริ่มจากหลังสุด เราไปพวกชุดเด็ก นี่ไง ตัวละร้อย
เฉพาะตัวนี้เนาะ เฮ้ยเอ็ดออกไปนั่งรอข้างนอก
ตัวละหนึ่งร้อย เออ สีชมพู ข้างบนขึ้นไม่ได้ใช่ไหม อ๋อ
แม่แต่ไม่แม่ ได้ไหมเนี่ยว่าเราเอาถุงไว้หน่อย
จำได้ ตอนแรกเรานึกว่าขึ้นข้างบนได้ แต่ขึ้นข้างบนไม่ได้ ตอนนี้นะ อนาคตก็ไม่รู้ วิหนัง กางเกงหนัง สีน้ำตาล
ไปเร็ว
อันนี้เป็นชุดยาวยาว เออ น่าจะสบาย อืม กางเกงสีม่วง ตัวใหญ่เหมือนกันนะนี่ เป็นยางยืด อันนี้เป็นพวกเสื้อหนาวแล้วแหละ เขาบอกว่ามีรองเท้ากับกระเป๋าอะ แต่ยังไม่เจอเลยอะ ไปตามหา รองเท้ากับกระเป๋ากัน เพราะเราเจอเสื้อผ้าเด็กแล้ว เจอเสื้อผ้าผู้หญิงแล้ว เจอเสื้อหนาวแล้ว เจอชุดกระโปรงยาวแล้ว ไปตามหา รองเท้ากับกระเป๋ากัน หนึ่งร้อยบาท ทั้งเสื้อ ทั้งกางเกง ทั้งกระโปรง ไป ไปตามหากัน รองเท้ากับกระเป๋า หาแล้วนะ ไม่เห็นมีกระเป๋ากับรองเท้าเลย แล้วก็ตัวละร้อยนี่แค่ เดือนพฤษภาด้วย ไม่รู้ว่าเดือนมิถุนาเขาจะใช้โปรโมชั่นอะไร อืม ก็จะประมาณนี้ มิกิ from Japan ตรงข้ามเซ็นทรัลเวสเกต ตรงข้ามอีเกีย เสื้อผ้ามือหนึ่ง ตอนนี้ตัวละทุกชิ้นตัวละหนึ่งร้อยบาททั้งเสื้อกางเกง กระโปรง เสื้อผ้าเด็กก็มี แต่ยังไม่เห็นกระเป๋ากับรองเท้า จอดรถภายในร้านได้เลย ไม่เห็นห้องลองเสื้อนะ ตอนนี้เราเลือกเสื้อผ้าแล้ว กำลังจะมาลอง แต่ว่าเขาไม่มีห้องให้ลองนะ ก็จะเป็นกระจกใหญ่ๆอย่างนี้ แล้วให้เรายืนเทียบเอา แต่ก็มีถุงให้เรา กระจกจะมีที่เห็นมีตรงนี้ที่หนึ่งเนาะ แล้วก็ ตรงด้านนั้นอีกที่หนึ่ง ก็หยิบก็ลอง ตอนนี้อย่างที่บอกเขา แค่เดือนนี้ใช่ไหม เดือนนี้ที่ตัวละร้อย นี่ เดี๋ยวไปดูกันว่าได้เท่าไหร่ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก มิกิ from Japan ตรงข้ามเซ็นทรัล
เวสเกต
เวสเกตกับอีเกีย เดือนพฤษภาคมนี้ตัวละหนึ่งร้อยบาท ไม่เห็นกระเป๋ากับรองเท้านะ
เอ่อพวกสร้อยด้วย
อืม ไม่เห็นเครื่องประดับ
ไม่เคยเห็น
ตกลงดูได้กี่ตัวเนี่ย
หนึ่ง
มาแล้วกระโปรงลายสก๊อตต้องมา
สอง สาม สี่
ตัวละหนึ่งร้อยบาทแค่เดือนนี้นะ
สี่ตัว
อืม
เดี๋ยวดูอีกว่า ยังไม่ครบ
อ้าว ยังไปดูไม่ครบ
คือดูครบแหละแต่ว่ายังไม่แบบ
เสื้อผ้าเด็กมี เสื้อผ้าผู้ชายยังไม่เห็นนะ ก็ถ้าจะได้ก็คงเป็นพวกเสื้อยืดอะกับกางเกงตัวใหญ่ๆเนาะ ไป วันนี้ก็สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่กดติดตาม ขอบคุณที่กดรับชม มิกิ from Japan สาขาบางใหญ่ ตรงข้ามเซ็นทรัลเวสเกต
อีเกีย
จอดรถได้ เปิดถึงสี่ทุ่มนะ บาย